รีวิวตู้ถ่ายสติกเกอร์ญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เรามาเที่ยวกับเพื่อนสาวคนไทยในญี่ปุ่นอีก 3 คน ก็เลยชวนกันถ่ายตู้สติกเกอร์ค่ะ แล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูด้วย แต่ละตู้ก็จะมีราคาที่ไม่เท่ากัน ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 400-500 เยน อย่างตู้นี้ราคา 500 เยนก็หยอดเหรียญลงไปเลยค่ะ ตู้มันจะรับเฉพาะเหรียญ 100 เยนนะ พอหยอดเงินไปแล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากใช้นิ้วแตะที่หน้าจอก่อนเลย เพื่อเป็นการแสดงว่าเราพร้อมแล้ว แต่ละตู้ก็จะมีการทำงานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้เราให้ดูแบบคร่าวๆเนาะ อันนี้ทางตู้เขาก็กำลัง PR ตัวเองอยู่ว่าตู้นี้เนี่ยมีอะไรดีบ้าง ความพิเศษของตู้นี้ก็คือเขามีถ่ายแบบภาพเคลื่อนไหวให้เราด้วย แล้วก็มีให้เลือกว่าเราถ่ายกันกี่คน วันนี้เรามากัน 4 คนค่ะ ก็เลยต้องเลือกที่ 3 คนขึ้นไป จากนั้นมันก็ให้ใส่ชื่อของคนที่ถ่าย ซึ่งอันนี้เรางงกับตู้มากๆ ว่าเราเลือกถ่ายมากกว่า 3 คน แต่มันให้เราใส่แค่ 2 ชื่อเองค่ะ พอใส่ชื่อคนที่ 2 เสร็จปุ๊บ มันก็ให้เราไปต่อเลย อันนี้คือแบบงง ทุกคนก็มองหน้ากันว่า อ้าว ทำไมจาก 4 เหลือ 2 ต่อมามันก็จะให้เลือกว่าคนที่ถ่ายรูปเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไง ก็จะมีแบบเป็นเพื่อน รุ่นพี่รุ่นน้อง เพื่อนร่วมชมรม หรือว่าอะไรต่างๆ แต่ด้วยความที่เครื่องมันจับเวลาตลอด เราก็เลยต้องกดแบบมั่วๆไปค่ะ นี่ก็เลือกแบบเป็นเพื่อนร่วมชั้น แล้วก็กดถ่ายรูปแนวอะไรไม่รู้ แล้วยังให้เลือกอีกว่าเรามาถ่ายรูปในโอกาสไหน ก็มีทั้งแบบหลังเลิกเรียน วันเกิด เทศกาล แต่พวกเราเลือกว่ามาช้อปปิ้งกันค่ะ ก็เลยกดที่ปุ่มนี้ อ้าว มือไปโดนอะไรไม่รู้ สุดท้ายก็เลยได้เลือกแบบเหมือนไม่ได้เลือก แล้วเครื่องมันก็โหลดต่อค่ะ ทีนี้เราก็มาเลือกสไตล์การถ่ายภาพกันบ้าง ว่าจะเอาแบบไหน นี่ก็กดกันแบบมั่วๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจับเวลาตลอด คือตอนที่เราเห็นเวลามันค่อยๆลดลงเนี่ย ใจมันอยู่ไม่เป็นสุขมากๆ คือเลือกอะไรได้ก็เลือกไปก่อนเลย ส่วนนี้คือแนวภาพเคลื่อนไหวที่เราสามารถเลือกสไตล์เองได้ เมื่อเลือกได้แล้วก็ให้กดปุ่มโอเค ในที่สุดก็ได้เริ่มถ่ายกันสักที ตรงหน้าจอมันจะมีขึ้นให้นะคะ ว่าเราต้องไปทางไหน และนี่แหละค่ะ คือตู้ถ่ายสติกเกอร์ของเรา ก่อนอื่นให้เราเอาสัมภาระที่ไม่จำเป็นทั้งหมดวางเอาไว้ข้างๆ ตรงนี้จะมีที่วางกระเป๋าโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วจากนั้นก็ให้จัดเสื้อผ้าหน้าผมให้ดี เพราะเราจะเริ่มถ่ายรูปกันแล้ว ความสนุกของการถ่ายรูปในตู้สติกเกอร์ญี่ปุ่นก็คือมันมีเวลาจำกัดให้เราค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ถ่ายรูปเนี่ยทุกคนก็จะรีบมากๆ แล้วคือไอ้ความรีบเลิ่กลั่กหลอกแหลกเนี่ยแหละค่ะ มันสนุกมากๆเลย ทุกคนเห็นที่พวกเรากำลังโพสกันอยู่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่ท่าที่เราคิดเองนะคะ คือบนหน้าจออ่ะมันมีท่าให้เลย ว่าให้เราทำยังไง เราก็เลยทำตามมันค่ะ เพราะว่ามันเป็นท่าที่ทางตู้เขาคิดให้แล้ว ว่าถ่ายออกมาแล้วจะสวย ตู้ถ่ายรูปสติกเกอร์ญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าปุริกุระ สำหรับใครที่เคยถ่ายนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าถ่ายออกมาแล้วหน้าเป็นเอเลี่ยนทุกคน นั่นก็เพราะว่าเขาพยายามแต่งให้มันสวยเวอร์เกินจริงค่ะ พอถ่ายครบทุกช็อตตามจำนวนที่เขาให้มาแล้ว จากนั้นเราก็จะมาแต่งรูปกัน จุดแต่งรูปก็จะอยู่ข้างๆคนถ่ายสติกเกอร์เลย เวลาแต่งรูปมันก็มีเวลาให้จำกัดนะคะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันหยุดเวลาให้เรา ถ้าไม่มีใครมาถ่ายรูปต่อมันก็จะหยุดให้นานหน่อย แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาถ่ายรูปต่อแล้ว มันก็จะเร็วนิดนึงค่ะ จริง ๆ เราอยากถ่ายมาให้ละเอียดกว่านี้นะคะ อยากถ่ายอุปกรณ์แต่งรูปให้ทุกคนดูด้วย แต่พอดีแบตโทรศัพท์เราหมดค่ะ อันนี้ก็ยืมโทรศัพท์ของพี่อีกคนที่มาด้วยกันถ่าย ก็เลยไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ ไว้ถ้าได้ไปอีกเราจะรีวิวให้ดูอีกรอบนะคะ ครั้งหน้าจะเอาแบบละเอียดเลย ครั้งนี้ก็ดูแบบคร่าวๆไปก่อนเนาะ มาถึงโหมดแต่งรูปกันแล้วค่ะ อันนี้เขาจะมีให้แต่งรูปกันสองฝั่ง ปากกาก็จะใช้คนละอันเลย คนที่ถือปากกาฝั่งซ้ายก็ไม่สามารถไปจิ้มจอฝั่งขวาได้นะคะ ปากกามันจะไม่ทำงานค่ะ คือเราต้องแต่งใครแต่งมัน แล้วเอามือแตะก็ไม่ทำงานด้วย ต้องใช้ปากกาของมันเท่านั้น การตกแต่งก็ทำได้หลายอย่าง ตกแต่งได้ตั้งแต่ผิว ขนาดดวงตา สีผม สีลิป มีสติกเกอร์สำเร็จรูป หรือว่าเราจะใช้ปากกาวาดเองก็ได้ นี่นะคะ บรรยากาศตอนแต่งรูป พอดีมีพี่ที่มาด้วยกันเขาถ่ายไว้ให้ ทุกคนก็จะสุมหัวกันประมาณนี้ เราอยากบอกว่าตอนแต่งรูปอะมันหนักใจมากๆ คือมันนึกไม่ออกค่ะว่าจะแต่งอะไรดี ก็เลยต้องผลัดกันแต่งกับคนอื่นๆ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ คือเราจะได้ภาพที่มันออกมาเป็นแผ่นเนี่ยทั้งหมดแค่ 2 รูป ส่วนรูปอื่นๆ ต้องรอรับทางอีเมล หรือไม่ก็แอปพลิเคชันเฉพาะของมัน เรามีแอปอยู่แล้ว ก็เลยจะรอรับรูปเต็มทางแอปค่ะ แล้วนี่ก็กำลังมารอให้รูปปริ้นออกมานะคะ รอนานมาก คือเราอยู่ในท่านี้จนเมื่อยอะ แล้วจุดที่รับรูปเนี่ยก็อยู่ข้างๆตู้เลยค่ะ ไม่ต้องเดินไปไหนไกล รูปมาแล้ว บอกเลยว่าน่ารักมากๆ เป็นสองรูปที่พวกเราลงความเห็นเลือกกันเองเลย แล้วนี่ก็คือรูปถ่ายที่เราได้จากทางแอป เราถ่ายบ่อยแล้วนะคะ ก็เลยชินกับหน้าเอเลี่ยนของตัวเอง แต่ถ้าใครยังไม่เคยถ่าย บอกเลยว่าต้องตกใจหน้าตัวเองทุกคน นี่เราเหรอเนี่ย ถึงจะหน้าตาประหลาดยังไง ถ้าใครได้มาญี่ปุ่น เราแนะนำให้ลองถ่ายรูปสติกเกอร์ญี่ปุ่นดูสักครั้งค่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากๆ แถมยังได้ภาพสีสันสดใสกลับไปเป็นของที่ระลึกอีกด้วย ไว้มารีวิวญี่ปุ่นอีกนะคะ วันนี้ไปแล้ว